สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและสมาชิกของช่องเราทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องเล่าสุดเข้มข้นที่ส่งตรงมาจากทางบ้าน วันนี้เป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ซับซ้อนที่เริ่มต้นจากความอยากรู้เพียงชั่ววูบ แต่กลับถลำลึกจนยากจะถอนตัว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ลองไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นจากคำบอกเล่าของพลอย แฟนสาวของนนท์นามสมมุติ ชายหนุ่มเจ้าของเรื่อง พลอยมักจะพูดถึงเพื่อนสนิทของเธอที่ชื่อแก้ว ให้เขาฟังอยู่บ่อยๆ ว่าเป็นคนที่สนิทกันมาก คุยกันได้ทุกเรื่อง ด้วยความอยากรู้อยากเห็นนนท์จึงลองถามพลอยไปว่า ทุกเรื่องที่ว่าเนี่ย รวมถึงเรื่องส่วนตัวลึกๆด้วยหรือเปล่า พลอยหัวเราะแล้วตอบกลับมาว่า จะเหลือหรอ ก่อนจะเล่าต่อว่าแก้วเป็นคนตรงไปตรงมาในเรื่องความสัมพันธ์ ถ้าเธอถูกใจใคร เธอก็พร้อมที่จะมอบความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งให้โดยไม่ลังเล และพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้คนรักมีความสุข ซึ่งเป็นสิ่งที่แตกต่างจากพลอยอย่างสิ้นเชิง ข้อมูลนั้นทำให้นนท์รู้สึกทึ่งและสนใจในตัวตนของผู้หญิงที่ชื่อแก้วขึ้นมาทันที เธอช่างดูลึกลับและน่าค้นหา เขาจึงเอ่ยปากกับพลอยว่า อยากจะลองเจอกับแก้วสักครั้ง โดยให้เหตุผลว่าอยากจะรู้ว่าเธอจะเหมือนกับที่เขาจินตนาการไว้หรือไม่ พลอยเองก็ไม่คิดอะไร จึงนัดแนะให้ทั้งสองได้เจอกัน และวันที่นัดเจอกันก็มาถึง พวกเขานัดกันที่ร้านอาหารบรรยากาศดีแห่งหนึ่ง แต่เนื่องจากนนท์ติดงาน เขาจึงไปถึงช้ากว่าเวลานัด ภาพแรกที่เขาเห็น คือแก้ว ซึ่งมีรูปร่างที่น่ามองและมีสไตล์การแต่งตัวที่มีเสน่ห์ แค่แวบแรกที่เห็นก็ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล เมื่อได้พูดคุยกัน นนท์ก็ยิ่งประทับใจในตัวแก้วมากขึ้น เธอเป็นคนสวยน่ารัก พูดจาฉะฉานและมีเสน่ห์อย่างน่าเหลือเชื่อ ระหว่างนั้นสายตาของเขาก็คอยจับจ้องไปที่เธออยู่ตลอดเวลา ความคิดบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นมาในใจ เขาอยากจะรู้จักผู้หญิงคนนี้ให้มากกว่านี้ หลังจากทานอาหารเสร็จ นนท์และพลอยก็อาสาไปส่งแก้วที่หอพัก เมื่อถึงหอพักของแก้ว เธอเอ่ยปากชวนพวกเขาขึ้นไปบนห้องตามมารยาท นนท์ทำทีเป็นปฏิเสธ แต่พลอยกลับอยากจะเห็นห้องของเพื่อน เขาจึงได้โอกาสทองในการก้าวเข้าสู่พื้นที่ส่วนตัวของเธอ เข้าหาจังหวะขอตัวเข้าห้องน้ำโดยอ้างว่าปวดท้อง ภายในห้องน้ำนั่นเองที่เขาได้ทำในสิ่งที่คาดไม่ถึง เขาสังเกตเห็นตะกร้าใส่เสื้อผ้าที่รอการซัก และด้วยอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน เขาได้ทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้บนเสื้อผ้าชิ้นหนึ่งของเธอ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ลับที่เขารู้ดีว่ามันคืออะไร มันเป็นการกระทำที่บ้าบิ่น แต่ในวินาทีนั้น ความปรารถนาได้อยู่เหนือเหตุผลทั้งปวงไปแล้ว หลังจากวันนั้น นนท์ก็แอบเอาเบอร์โทรศัพท์ของแก้วมาจากมือถือของพลอยอย่างแนบเนียน เมื่อได้ข่าวจากพลอยว่าแก้วเพิ่งจะเลิกกับแฟน และกำลังมองหางานใหม่ เขาก็ไม่รอช้าที่จะติดต่อเธอไปทันที นนท์เริ่มต้นด้วยการแสดงความห่วงใยและเสนอตัวที่จะช่วยเหลือเรื่องงาน เขาบอกเธอว่าบริษัทของเขากำลังเปิดรับสมัครตำแหน่งที่เหมาะสมกับเธอพอดี แก้วแสดงความสนใจ นนท์จึงถือโอกาสนี้ยื่นข้อเสนอที่แฝงไปด้วยนัยยะสำคัญ เขาถามเธอว่า ถ้าผมช่วยให้คุณได้งานนี้ คุณจะให้อะไรตอบแทนผมได้บ้าง ก่อนจะรีบพูดทีเล่นทีจริงว่า ผมอยากได้ตัวคุณไง ถึงเป็นคำพูดหยอกล้อ แต่แก้วก็รับรู้ได้ว่ามีความหมายที่ซ่อนอยู่ นนท์นัดแนะให้เธอมาสัมภาษณ์งาน โดยกำชับห้ามบอกพลอยเป็นอันขาด นี่คือข้อตกลงลับระหว่างคนสองคน ในวันที่แก้วมาสัมภาษณ์งาน นนท์แกล้งลางานและไปรอเธออยู่ที่ห้างสรรพสินค้าใกล้ๆ เมื่อเธอสัมภาษณ์เสร็จ เขาก็ชวนเธอไปกินข้าวและดูหนัง เขาทุ่มเทเอาใจใส่เธออย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนเก่าของเธอไม่เคยทำให้เลย บรรยากาศระหว่างพวกเขาทั้งสองเริ่มผ่อนคลายและเป็นกันเองมากขึ้น ในโรงภาพยนตร์ที่มืดสลัว นนท์ได้สารภาพความรู้สึกของเขาที่มีต่อเธอ และยังบอกเป็นในถึงร่องรอยที่เขาได้ทิ้งไว้ในห้องน้ำของเธอในวันนั้น แก้วไม่ได้ตกใจ แต่กลับยิ้มอย่างมีเลสไนเธอบอกว่าเธอรู้มาตลอดว่าเป็นฝีมือของใคร และเธอก็ตั้งใจเก็บหลักฐานชิ้นนั้นไว้ คำตอบของเธอ เปรียบเสมือนการเปิดไฟเขียวให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาก้าวไปอีกขั้น หลังจากออกจากโรงภาพยนตร์ นนท์ขับรถไปส่งแก้วที่หอพักของเธอ แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้กลับออกมาทันที บรรยากาศที่คุกรุ่นและความปรารถนาที่อัดอั้นมานานทำให้พวกเขาปล่อยตัวปล่อยใจไปกับความรู้สึกตรงหน้ากำแพงแห่งความถูกต้องได้พังทลายลง พวกเขาได้ก้าวข้ามเส้นแบ่งของคำว่าเป็นเพื่อนของแฟน และเริ่มต้นความสัมพันธ์ลับๆที่มีเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้นที่รู้ หลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ของนนท์และแก้วก็ดำเนินไปอย่างลับๆ นนท์ช่วยเหลือให้แก้วได้งานที่บริษัทของเขา และยังช่วยออกค่าใช้จ่ายในการย้ายหอพักมาอยู่ใกล้ๆ เพื่อที่พวกเขาจะได้พบเจอกันได้ง่ายขึ้น ความสัมพันธ์ของพวกเขากลายเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นและท้าทาย ทุกครั้งที่ได้แอบพบกัน มันคือความสุขที่เจือปนไปด้วยความรู้สึกผิด แต่ก็ยากที่จะหักห้ามใจ นนท์ต้องใช้ชีวิตอยู่กับคำโกหก เขายังคงทำหน้าที่แฟนที่ดีให้กับพลอย ในขณะเดียวกันก็แอบแบ่งเวลาและหัวใจไปให้กับแก้ว เขาหลงระเริงอยู่กับความสุขจอมปลอม โดยไม่เคยฉุกคิดเลยว่า ปลายทางของเส้นทางที่เขาเลือกเดินนั้น จะนำพาเขาไปพบเจอกับอะไร ท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวของนนท์แก้ว และพลอย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความผิดพลาด การนอกใจไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด สุดท้ายแล้วก็มักจะนำมาถึงความเจ็บปวดเสมอ นนท์อาจจะคิดว่าเขาสามารถควบคุมทุกอย่างได้ แต่ความลับไม่มีในโลก สักวันหนึ่ง ความจริงก็ต้องปรากฏ และเมื่อวันนั้นมาถึง คนที่ต้องเจ็บปวดมากที่สุดก็คือคนที่รักและไว้ใจเขาอย่างพลอย เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความซื่อสัตย์คือรากฐานที่สำคัญที่สุดของความสัมพันธ์ ปล่อยให้ความปรารถนาชั่ววูบเข้ามาครอบงำอาจทำลายความรักและไว้วางใจที่สร้างกันมาเป็นเวลานานลงได้ในพริบตา แล้วท่านผู้ฟังล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ คิดว่าการกระทำของนนท์และแก้วเป็นสิ่งที่ยอมรับได้หรือไม่ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ